นี่มาร้านไทยร้านไทยที่ ร้านไทยซื้อสวนไทยนะ เป็นร้านไทยดั้งเดิมเป็นรุ่นแม่รุ่นลูกตอนนี้คือรุ่นที่สอง ของเยอะมากของเยอะมาก พี่หนิงไม่เอาตะกร้า
ตะกร้าเอาตะกร้าไปด้วย
จ้ะ ของเยอะมากโอเคคนติมาว่าถ่ายเร็วตอนนี้จะถ่ายค่อยๆละ ค่อยๆเดินมากับพี่หนิงพี่หนิงอยู่ พี่หนิงเป็นคนไทยที่อยู่โอสเตนเดอร์ เขามาเยี่ยมก็เลย พาพี่เขามาซื้อกับข้าว อุ้ยผักเกลี้ยงผักเกลี้ยงเลย
วันนี้ผักยังไม่ลงใช่ไหมเนี่ย
ผักลงทุกวันพุธ
โอ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้
วันนี้วันจันทร์ดูของเยอะมากแต่ว่า ขายเกลี้ยงเลย
ขายเกลี้ยงนะขายดีเนาะ
เออเกลี้ยงมากเลยโอ้โห ดู diepvries ดู diepvries ของเต็มเลย
ของบ้างเปล่ายังไม่มาเนาะ
ของไม่มาต้องมา
วันจันทร์ไง
จ้าวันจันทร์วันพุธของมาดูเป็ดอื้อหือน่ากินน่ากิน น่ากินมีกุ้งมีปลามีกุ้งเต้นนี่ กุ้งเต้นถ้าใครอยากกินก็มาซื้อได้เด้อกุ้งเต้นอยู่นี่ กุ้งเต้น มีของใน diepvries ของพี่เขาใกล้จะหมดละ หมดละ ไม่มีอะไรละ
ต้องวันพุธใช่ไหม
ซื้อถั่วไปนั่งกินไหมพี่
เอาก็เลยเอาหยิบไปเลย
ถั่วลิเนี่ยถั่วลิสงเนี่ย
หยิบไปเลยยังได้เลยหยิบไป
มานั่งกินกันเราคุยกันนานไง นี่ถั่วลิสงสดๆมาจากไทยแลนด์นะของไทยแลนด์นะ วันนี้มันขึ้นลาตัวนี้ขึ้นลา ของสดๆนะนี่ สดๆทั้งนั้นเลย
เอามีเส้นหรือเปล่าทำเส้นรอ
หนูทำเส้นแล้วไงหนูทำเส้นข้าวเตี๋ยวยังไงพริกสดๆใบตองใบเตยจะพาดูข้าวเยอะแยะข้าวเยอะแยะ
โอเคโอเค จ้ะจ้ะ
วันนี้ไม่เดินเร็วนะมีคนติมาว่าเดินเร็วเกิน โอเคอย่าเดินช้าๆอยู่เมืองนอกไม่ได้อึดอยู่ไม่ อยู่เมืองนอกไม่อึดอยู่อึดกินเด้อขอแต่มีเงิน ดูเงินเต้ของกินเต็มเพียบ ของกินเต็มเพียบค่ะ เนี่ย เส้นข้าวเปียกเอ้ยเส้นขนมจีน ดูดูดู ของกินเยอะแยะ ใครบอกว่าอยู่เมืองนอกอดอยู่อดกินไม่ได้อดเด้อค่ะ ดูของกินเต็ม ของกินเต็มเด้อค่ะไม่ได้อดอยู่อดกินเด้อค่ะ ปงแป้งมีหมด ถั่วแดงแห้ว ปลาร้าดั้งเดิม ปลาร้าตอนปลากระดี พริกดอง ดูของเยอะแยะ ของเยอะแยะค่ะไม่ได้อดอยู่อดกินนะคะ ของกินเยอะแยะ ดู น้ำตาลปี๊บ กระเทียม ดูของเยอะแยะเยอะแยะ นี่พี่หนิง
ฮะ
นี่ไงแม็กกี้ข้าวผัด
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วจ้ะ
อ๋อโอเค
ใส่ ตะกร้าแล้ว
นี่ของเยอะแยะ เยอะแยะน้ำปงน้ำปลากล้วยน้ำจิ้ม อะไรเยอะแยะเลย เยอะแยะน้ำปงน้ำปลา น้ำปงน้ำปลาของเยอะแยะเป็น หวดก็มีนะเธอหวดหม้อแบบบ้านเราก็
เอาตามกินไหมวันนี้มีคอป่ะ
โอ้ย เมื่อก่อนหนูบ้าน
ไม่มีไง
หนูมีที่บ้าน
ที่ไหน โอเคโอเค
ดูของเยอะแยะมีหม้อผัด นี่น้ำมันหอย พี่จะเอาอะไรพี่เอาเลย
มันของไม่ลงนะ
เนาะของไม่ลงของผักไม่ลงมันเขาขายดีอะนี่
ขายดี
ของเกลี้ยงเลย
ใช้ได้
เยอะแยะ มีถั่วมีอะไรเยอะแยะ เขามีเสากล้วยเด้อเสากล้วยเสากล้วย นี่ เสากล้วย มีอะไรเยอะแยะ กาแฟอะไร ดอกทำน้ำยาน้ำเงี้ยว ดอกอันนี้ลูกกระเจี๊ยบ เงี้ยวมะตูม มะตูม โอ้ของเยอะแยะนะคะ เยอะแยะผงชูรสเอา ใครชอบพวกผงชูรสเยอะแยะ เยอะแยะค่ะ เยอะแยะจริงๆ เยอะแยะจริงๆมาพงมะพร้าวเต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะอันนั้นเจ้าของร้านไม่ให้เห็นหน้าเจ้าของร้านนะ <laughs> เดี๋ยวนี้จ้า นี่จ้าอร่อยทั้งนั้นเลย เนาะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย นี่ กาแฟแบบโบราณ กาแฟนี่ไงกาแฟลูกอมอมกาแฟมันก็ไม่กินอยู่แต่ก่อนแต่นี่มันเสียวฟัน ใครต้องการธุงชาติไทยมีนะคะร้านเขามีขายค่ะ มีธุงชาติไทยด้วยไม่ต้องไปหอบมาแต่เมืองไทยเด้อที่นี่ก็มี โอเคค่ะร้านเขาอยู่ในเซ็นทรัล Gent นะใครอยากมาหลังไมค์ด้วยค่ะ